รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบห้าทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาหกโมงเช้าข่าวนี้นะคะจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดสว่างธรรมรามนะคะตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะที่วัดสว่างธรรมรามนะคะจะมีงานพิธีเททองหล่อพระพระปางมารสะดุ้งนะคะหรือว่าพระปางมารวิชัยนะคะก็เชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานพิธีเททองหล่อพระวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กันได้นะคะที่วัดสว่างธรรมรามตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเอาละค่ะท่านผู้ชมคะภายในวัดนะคะจะมีสิ่งสักการะอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามมาจิ๊บนะคะผู้ชมบรรยากาศภายในวัดและไปกราบนมัสการหลวงพ่อว่าหลวงพ่อจะมีงานหรือมีอะไรบอกกล่าวกับสาธุชนผู้ใจบุญให้รับทราบกันบ้างเดี๋ยวตามจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดสว่างธรรมรามกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพพระครูศาสนกิจบริการ หรือพระอาจารย์หม่อมอนุตตโรเจ้าวาดวัดสว่างธรรมาราม ตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ก็ จะได้ขอประชาสัมพันธ์บอกข่าวสารการบุญของทางวัดสว่างธรรมาราม เพื่อที่จะได้เท ทอง หล่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา สามสิบนาทีเป็นต้นไป ก็จะได้ นำญาตินำโยมเข้าพิธี ทำพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นการเทเป็นปฐมฤกษ์ในวาระแรก พระพุทธรูปที่อาตมาภาพได้ดำริสร้างขึ้นในครั้งนี้คือพระพุทธรูปปางมารวิชัยหรือปางสะดุ้งมารคือเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในเขตอำเภอบัวใหญ่ของเรานี้เป็นปางสะดุ้งมารหรือปางมารวิชัยก็ที่ประดิษฐานอยู่วิหารกลางแจ้งที่เรากำลัง ได้ทำฐานและก็ได้กำลังตะเตรียมความสูงก็ประมาณสิบเจ็ดเมตรหน้าตักเก้าเมตรการดำริสร้างพระพุทธรูปตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ว่าจะสร้างพระพุทธรูปนี้ ไว้ในพระพุทธศาสนา และที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งก็ได้ปรึกษากับลูกศิษย์ลูกหา และก็ครูสลาคุณวุฒิก็เห็นพร้อม ต้องกันว่า อยากจะสร้างพระพุทธรูปเอาไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของญาติของโยม เป็นที่ เอาไว้ให้โยมได้กราบไหว้บูชา ทีนี้เมื่อ ดำริตรงนี้แล้วก็ได้ก่อสร้างมาเป็นเวลา เป็นเวลาเข้าปีที่สองก็ยังขาดจตุปัจจัยอีกมากมายพอสมควร ฉะนั้นจึงขอบอกบุญกับญาติกับโยม พุทธศาสนิกชนทั่วทั้งในประเทศและต่างประเทศที่เคยมาวัดอาตมา เมื่อรู้ข่าวรู้ข่าวก็ขอ เชิญชวนให้มาร่วมทำบุญในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมจะถึงนี้ และที่สำคัญอย่างยิ่งทางวัดก็มีโรงทานโรงอิ่ม เอาไว้ต้อนรับศรัทธาญาติโยม และที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งก็มีกลุ่มดารานักร้องนักแสดงบางกลุ่มก็จะได้มา ร่วมเททองในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ ฉะนั้นจึงขอบอกบุญมากับญาติกับโยมอาตมาภาพก็ ไม่มีอะไรมากมายก็ขอ คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมพระสงฆ์ ปกปักรักษาญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ คิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยคุณธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญก็ขอเจริญพร